สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผมเกินหน้าที่ เจ็ดสิบห้า คำสั่งนะครับก็บอกว่า listen and write ฟังนะครับผม and และ write ให้เขียนก็คือให้กาเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใช่ or แปลว่าหรือนะครับนะ O R อ่านว่า O นะครับแปลว่าหรือ หรือใส่เครื่องหมายผิดลงไปถ้าเกิดไม่ใช่นะครับ next to next to แปลว่าถัดไปจากหรือว่าติดกันนะครับนะ ถัดไปจาก หรือว่าแปลว่าติดกันนะครับ each นะครับ e a c h อ่านว่า each แปลว่าแต่ละครับแต่ละ food อาหารแต่ละชนิดนะครับ ความหมายนะครับ food แปลว่าอาหาร ดังนั้นจึงแปลว่าจงเขียนจงฟังและเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ หรือเครื่องหมายผิดนะครับ ถัดไปจากชื่ออาหารแต่ละชนิดนะครับนะ มาฟังคลิปเสียงกันก่อนดีกว่าครับผม
Students' Book, Unit six, Lesson two. Exercise five. Listen and write true or false next to each food.
Jenny, do you like salad?
Yes, I do.
Do you like apples?
No, I don't.
Do you like bananas?
No, I don't.
Do you like cake?
Yes, I do.
Do you like milk?
No, I don't.
Do you like hamburgers?
Yes, I do.
โอเคนะครับนะคำตอบคุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับผมเขียนเฉพาะคำถามนะครับนะก็คือลอกจากที่เสียงพูดนั้นนะครับมาเป็นคำถามนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่าเจนนี่ do you like salad นะครับเจนนี่เธอชอบสลัดหรือเปล่า เจนนี่จะว่า yes I do นะครับก็กาเครื่องหมายถูกลงไปอ่านี่สลัดอยู่นี่โทษทีครับ นะสลัดอยู่นี่ก็กาเครื่องหมายถูกลงไป เครื่องหมายกาไว้ด้านด้านข้างนะครับนะถัดไปนะครับนะ next to Do you like apples นะครับเห็นไหมครับคุณครูบอกว่า apple นะครับถ้าไม่ใส่อะนำหน้านะครับก็ต้องใส่ s ด้วยนะครับนะ จะได้ถูกตามหลักไวยากรณ์ แปลว่าคุณชอบ apple หรือเปล่านะครับนะ เจนนี่ก็ตอบว่า no I don't ดังนั้นพอ no I don't ก็กาเครื่องหมายผิดลงไป Do you like bananas นะครับคุณชอบกล้วยหรือเปล่า No I don't เครื่องหมายผิดลงไป Do you like cake คุณชอบเค้กหรือเปล่านะครับ Yes I do ก็ตอบอ่าแล้วก็กาเครื่องหมายถูกลงไป Do you like milk นะครับคุณชอบนมหรือเปล่า No I don't ก็กาเครื่องหมายผิดลงไป Do you like hamburgers นะครับคุณชอบแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่ากาเครื่องหมายถูกลงไป Yes I do โอเคไปต่อเลยครับผมนั่นก็คือนะครับคำสั่งบอกว่า draw draw แปลว่าวาดรูปนะครับ your favorite food นะครับ เวลาแปลแปลมาจากหลังนะครับนะ food แปลว่าอาหารนะครับ favorite แปลว่าชื่นชอบ หรือชื่นชอบมากนะครับ your ของคุณ ก็เลยแปลว่าจงวาดรูปอาหารที่ชื่นชอบของคุณนะครับจงวาดภาพอาหารนะครับ วงเล็บในที่นี่คือรวมทั้งผลไม้ด้วยนะครับคุณครูวงเล็บนะคำว่าอาหารในที่นี่เนี่ย ที่เขาสอนมาก็มีแฮมเบอร์เกอร์มีเค้กมีนมมีแอปเปิลมีกล้วยนะครับนะเอาตามที่เขาสอนก่อน Favorite นะครับคุณครูสอนเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับนะ แบบอังกฤษหรือแบบสหรัฐนี่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบอังกฤษนะครับนะมีตัว U อยู่ด้วย นะครับ แต่ถ้าแบบ สหรัฐนะครับจะไม่มีตัว U หรือไม่ก็ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดมีตัว U เป็นของสหรัฐนะครับของอังกฤษก็จะไม่มีตัว U ตัดตัว U ออกนะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนไปเจอกันว่า favorite มา เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณครูเขียนไม่เหมือนอย่างนี้นะครับทำไมตัว U หายไป เป็นที่บอกให้ทราบนะครับนะเขียนได้ทั้งสองอย่าง จงวาดรูปอาหารนะครับที่คุณชื่นชอบนะครับแล้วก็ให้ tell ก็คือให้บอก a partner นะครับ partner แปลว่าผู้ที่มีหุ้นส่วนกับเรานะครับ แต่ในหนังสือนี้นะครับนะ a partner แปลว่าเพื่อน นักเรียนนะครับเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรา หรือว่า classmate นั่นเองนะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ your แปลว่าของคุณ favorite นะครับแปลว่าชื่นชอบ food แปลว่าอาหารก็คือให้บอกเพื่อนนะครับเกี่ยวกับอาหารที่ชื่นชอบของคุณ ดังนั้นนักเรียนก็วาดรูปลงไปเลยนะครับในตัวอย่างนะครับ เจมี่นะครับ ชอบแอปเปิลก็วาดรูปแอปเปิลลงไปถ้าลูกๆชอบนมก็วาดนมลงไป นมลงวาดเป็นกล่องนะ หรือเป็นแก้ว อชอบเค้กก็วาดชิ้นเค้กลงไป ชอบอะไรอีกนะครับที่เขาสอนมาไม่มีไม่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษว่า I like apples นะครับฉันชอบแอปเปิลนะครับ เราต้องใส่ s นะครับนะถึงแม้จะวาดแอปเปิลออกมาลูกเดียวก็ตามนะครับแต่ หลักไวยากรณ์นะครับเหมือนคุณครูบอกถ้าไม่มี a ไม่มี an นำหน้านะครับก็ต้องเติม s แต่ถ้ามี an นำหน้าตัด s ออกนะครับ แปลว่าฉันชอบแอปเปิลนะครับผม และแล้วก็จบหน้าที่ 71
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.